เราทุกๆคนนะคะวันนี้ที่เราเติบโตขึ้นมาแม้ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ คุณก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาทุกๆปี ทุกๆวันเซลล์ทุกๆเซลล์ของเราค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่แน่นอนค่ะ เราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่เราส่วนใหญ่แล้วยอมรับไม่ได้กับคำว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ปิวได้อ่านหนังสือของท่านนโปเลียนฮิล กฎแห่งการเติบโตก็คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตของมนุษย์ทุกๆคน ไม่ใช่เพียงการเติบโตจากลักษณะภายนอก แต่มนุษย์ทุกๆคนถ้าคุณปรารถนาที่จะเติบโตขึ้น คุณต้องสร้างการเติบโตของคุณจากภายในของคุณ ไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์หรือความท้าทายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนค่ะนั่นคือสัญญาณเตือน ที่มาปลุกเราให้ตื่นนั่นคือสิ่งที่ต้องการเขย่าเราและบอกเราว่า เธอต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะแต่ถ้าเราค่ะ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เราก็ไม่ได้วิวัฒนาการตัวเราเอง เราไม่ได้วิวัฒนาการจิตวิญญาณของเรา สุดท้ายเราก็ได้รับผลลัพธ์เดิม แต่ถ้าเราตระหนัก ว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรา เป็นสัญญาณหรือเป็นเครื่องเตือนภัยเรา แล้วบอกเราว่า เธอต้องเลิกคิดแบบนี้เธอต้องเลิกการกระทำแบบนี้แล้วเรายอมรับ เราน้อมรับ แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ไม่ว่าความล้มเหลวความพ่ายแพ้ความขมขื่นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของทุกๆคน นั่นคือสัญญาณ ที่มาบอกคุณว่า คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ คุณจำเป็นต้องพัฒนาแล้วนะ คุณจำเป็นที่จะต้องหยุด ในวิถีทางเดิมที่คุณกำลังทำอยู่แล้วนะ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะทุกคน วันนี้ถ้าไม่มีสัญญาณเตือนค่ะเราก็ไม่รู้ เราก็คงยังทำแบบเดิมๆและเดินแบบเดิมๆต่อไป แต่วันนี้เราต้องขอบคุณเขาค่ะทุกๆความพ่ายแพ้ทุกความขมขื่นทุกๆความล้มเหลว เพราะเขากำลังมาปลุกให้เราตื่น แล้วบอกเราว่า เราต้องเปลี่ยนทิศทางใหม่ เพื่อให้คุณพัฒนาขึ้นเพื่อให้คุณขยายศักยภาพของตัวคุณเองได้มากขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งความเติบโตในชีวิตของคุณค่ะ วันนี้ในทุกๆยุคสมัย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด อุทกภัย นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าต้องสร้างเมืองแบบไหนล่ะไม่ให้เกิดอุทกภัย ต้องสร้างบ้านแบบไหนล่ะที่จำน้ำไม่ท่วม นั่นแหละค่ะคือวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แต่เปลี่ยนแปลงเพื่อจะเติบโตขึ้น ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะการเปลี่ยนแปลงจะสร้างความเติบโตให้คุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่จะสามารถสร้างชีวิตใหม่ของคุณได้ ต้องเปลี่ยนจากภายในคือระดับของจิตวิญญาณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะทุกคนที่เราเปลี่ยนจากภายในในระดับจิตวิญญาณของเรา จิตเรามีกำลัง เมื่อจิตเรามีกำลังค่ะ ปมได้ทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าเชื้อชาติ สีผิว เกิดมาในครอบครัวแบบไหนการศึกษาเท่าไหร่ ปมด้อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเห็นอยู่ตรงหน้าของคุณค่ะ จะไม่สามารถสร้างผลกระทบ ให้กับคุณได้ เพราะคุณ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองให้เติบโตขึ้นสิ่งเหล่านั้นค่ะจะไม่มีผลต่อความสำเร็จของคุณอีกเลย สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีผลมาหยุดยั้งการกระทำของคุณได้หมดเลย ไม่มีผลเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีคนที่ไม่จบการศึกษาและสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ ไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีคนที่เกิดมาฐานะยากจน แต่กลับสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีคนที่พิการแต่สามารถเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกได้ เพราะแท้จริงแล้วค่ะ กลุ่มบุคคลเหล่านั้นเขาไม่ได้สนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเขาที่ติดตัวมากับเขาตั้งแต่กำเนิด แต่เขาสนใจเพียงแค่ว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะ ที่สามารถทำให้เขาเติบโตขึ้นได้ ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้ นั่นต่างหากล่ะค่ะ ที่ทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ดังนั้นวันนี้ค่ะ จงนำความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ ความขมขื่น ความผิดหวัง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ มาสร้างให้เป็นผลประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงแท้จริงแล้วค่ะ เป็นผลประโยชน์ในชีวิตของคุณ ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น ให้คุณพัฒนาขึ้น และก็สามารถทำให้คุณทุกๆคนขยายศักยภาพได้มากขึ้น และคุณทำได้ในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาจะทำค่ะ เพราะคุณเป็นไปได้ทั้งหมดค่ะ